ไว้ก็เอาไปตัดทอด
ทัก ทักทายไปหาซอแล้วก็หาขิม
อืมอืม
หันหันหาน้องหน่อยทักทายกล้องหน่อยลูกสาวคิม โอเค
แจ่มแจ้งมาเด้อครับมากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ คาเฟ่กลางนาครับ
ปรับปรับอีกหน่อยดิซอ มันไม่เห็นทุ่งนาข้างหลัง
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วเหรอปรับลงนิดนึง
เห็นปะ
เออเอาแบบนี้ก็ได้
อืม
แบบนี้ก็ได้ เออนั่นแหละพอละ เนี่ยเห็นไหม
อร่อยนะครับ อ้าว เขาไม่ช้อนใส่นี่ไหมพ่อนี่หว่า
ใช่เขามีช้อนเสริมอีก พ่อทำร่วงเหรอ
เปล่า
มันมีจานข้าวมาสามจานไง คิมกินสเต็ก
กินผัดไทยกับพ่อไหม
เอ้าข้าวอีกจานหนึ่งไปไหนอะ
อยู่ข้างล่าง
แม่เห็นตอนมันจะตกแล้วอะ
ฮะ
ลืมไป ตำข้าวโพด ตำข้าวโพด
อร่อยไหมพ่อเนาะ
อืมอะไรอยู่
ขอกุ้งผัดไทยสักตัวดิค่ะ
ร้อนๆเหมือน
ขอกับเจ้าก็ได้
น้ำร้อนเหรอ
อะไร ขออะไร
ผัดไทยให้น้องกุ้งให้น้องสักตัว
ไทยผัดไทยไม่ใช่กุ้ง
เอาช้อนมาดีกว่ามั้งพี่ม้วนให้
สนใจแม่เลยกลางนานะ
เป็นไฟ
ขุนเขากลางนาขุนเขา
บรรยากาศดีนะ เผ็ดเลยพอ
หึ
เผ็ด
ไม่เห็นเผ็ดเลย
ทุกอันเลย
อ๋อหมายถึงส้มตำมาเหรอ ก็ลืมบอกว่าไอ้นี่ไงเผ็ดน้อย
ลืมบอกเขา ลืมบอกเขาว่าให้
จี๊ดจ๊าดดิ
หึ
เผ็ดแบบจี๊ดจ๊าดเลยนะ
อืม
ตำกุ้งสด
เผ็ดแบบอร่อยอย่างเงี้ย ต้องเผ็ดแบบสุดๆเผ็ดแบบ โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะนะมันจัดพริกใส่ปากเลยนะใครไปโจ๊ะร้านนะ
กิน
ร้านนี้ข้าวเหนียวเขาหมดเหรอ
ไม่มีข้าวเหนียวมั้ง
หรือว่าเขาไม่ทำข้าวเหนียวเลย
อืมน่าจะไม่ทำมากกว่า
มันยุ่งยากเนาะ
ไม่รู้อ่ะ
มันอาจจะไม่เข้าเซตหรือเปล่าเนาะ
อืม หกเลยค่ะ อร่อยมาก
เซตข้าวเหนียวมันจะไปแบบเดินเดินเกินไปเนาะใช่ปะ
มันไม่เข้า มันเข้ากับสไตล์คาเฟ่
เขามีคอนเซ็ปต์
ขิมเอาหมูไปกินกับข้าวเปล่า
อืม
เอาข้าวไปกินกับหมูเปล่า
แม่เป็นไรนะ
อืม
ร่วงหมดแล้ว
งั้นเปล่าพ่อกาแฟพ่อไม่เอากาแฟพ่อเหรอ
ไก่อร่อย อืม
กาแฟไหม
เปื่อยหน่อย
กาแฟโอเคนะไม่ผิดหวังหรอกมาอยู่ในลึกๆก็
อือหือแซ่บมาก
แซ่บมาก
แม่กินเผ็ดได้ใช่ไหมน่ะ
ชอบเวอร์
อืม
เฮ้ยทำไมมือสั่น แสดงว่าหิว